เอามาหอดฝายน้ำมูแล้วครับบาดนี้ เนี่ย บ่ได้ขิงเด้อบ่ได้ขิงเด้อ <laughs> บ้ากันดึงยองยางยองยางเนาะเพิ่นน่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 ะปลาเขาซับเอาซับเอาน่ะเพิ่นน่ะ อ่า โชว์ปลาเนี่ยโชว์ปลาเนี่ย อ่า
แปมของน้อย
<laughs> ผู้แปมของหน่อยเพิ่นเนาะ
ใส่ปลาเลย
อ่า เอาซับอีกแล้วครับซับอีกแล้วนะแปม อ่า โอ้ปลากินดีอยู่ครับปลานี่พอได้ดึงอยู่ นี่ละตั้งขั้นทิมมาอย่างสี่ละว่างันนี่ ตัวใหญ่ใส่เอา <laughs> เออจัดอีกแล้วครับจ้าหน่อย โอ้ดาบน้อย <laughs> โอ้ย เออ จะลองยศไหมนี่มาเอื้อนยากเถอะเนาะ <laughs> เบิ้ง ปลามันกินเบ็ดอยู่ด้วยครับแต่ว่ามันคือมัดไม้ยังสิ นี่ปลา
อัตโนมัติ
เบ็ดเข่าปากแต่ว่ามันคือมัดหออ่อมปอดมากสิ
บ่ดิ้นเลยอ่ะ
อ่า
โอ้
อ่า
เดี๋ยวเลยยังสิ
เอาเอาเอาขั้นนั้นเอาแล้วครับ
เอางองอ
เอาแล้วครับเอาคนบ่เฝ้า อย่างไหนเนาะบาทนี่ เอาเบิ่งได้อครับนี่สิเก็บปลาไฟนี่เด้อ นี่ปลาไฟนี่ อันนี้ปลาไฟเก่า <laughs> ปลาได้มาเก็บมาน้ำทางดีเลยครับ เอา เอาคู่แปม
ประมาณนี้อีกแล้ว
อ่ะ
อ่า
เอาเลยครับเอาเลย อ่า โอ้ปลาตัวงามเลยครับปลา
งาม
ทางโคกสูงสาแก้วนี่ ตัวงามเลย
นี่ตัว
เออสวย
อันนี้ก็งามแล้วเนี่ย
เกี่ยว